สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะสำหรับท่านใดกำลังมองหารถกระบะไปใช้งานกันค่ะ เข้ามาเลือกชมได้หน้าช่องของเราเลยนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์และกดติดตามไว้ก่อนเลยนะคะ ได้ไม่พลาดรถสวยๆราคาถูกๆค่ะ ในวันนี้เรามานำเสนอให้ชมกับ รถ isuzu d-max รถปี สองพันสิบ นะคะ ซึ่งคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยก็สามารถออกรถได้นะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพค่ะ จัดไฟแนนซ์กันได้ด้วยนะคะ สบายๆค่ะทุกท่าน หรือต้องการตัดสดทักเข้าไปคุยได้โดยตรงเช่นกันค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ isuzu d-max ปี สองพันสิบ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี Highlander เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กรณีการจัดไฟแนนซ์ค่ะ ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน บาท โดยประมาณนะคะทุกท่าน ฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินออกได้ทุกอาชีพ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถ เน้นติดต่อกับผู้ขายโดยตรงค่ะ เพื่อคุยขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อนัดหมายไปดูก่อนได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ